โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ
โยสวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง porr story Channel
ปอ Story Channel
และคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในรายการ porr Story and My Daddy
ปอ Story and my daddy อีพีที่
อีพี ที่ สิบสาม
สิบสามฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่าฝั่งนี้
ฝั่งนี้ เดี๋ยวนั้นสามสิบเอ็ดวันนี้ก็มาอยู่ที่ ไอ ยู
อยู่ skatepark กันเหมือนเดิมนะครับ
Skate Park นะครับ เป็นสนามประจำของเราเลย
ใช่
อยู่ใกล้บ้านฝั่งธน เนื่องจากไม่ได้ทำคลิปมาสองอาทิตย์นะครับ เพราะเราไป
เที่ยวมานะครับ
เออแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาเนาะ
ใช่
โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี เล่นฝึกท่าอะไรกันดี
เอา boardslide ไหม
boardslide
เออ
กี่กี่รอบแล้ว boardslide
แต่แต่ครั้งนี้มันเป็น boardslide แบบอันนู้นเลยนะ
ขึ้นเหล็กเหรอ
ขึ้นเหล็กนู้นเลยอ่ะตรงกลางนู้นเลยอ่ะ
อ๋อจะขึ้นเหล็กเลย อ๋อได้ได้จะมาลองฝึก boardslide อะ
ใช่
อ๋อครั้งแรกเลย ครั้งแรกครั้งแรกครั้งปีทุกคลิป
ครั้งแรกของคลิปอ่ะ
อ๋อแต่อันนี้ครั้งแรกของจริง
ใช่
อ๋อ ก่อนที่เราจะเล่น boardslide ไปเนี่ยเราต้องทำท่าอะไรเป็นก่อน
ollie backside
ollie backside ollie ปุ๊บแล้วก็บิดตัวมาเอง
ใช่
แล้วก็ขึ้นไปบน
แล้วขึ้นไปบนเหล็ก
เหมือนง่าย
มันง่าย
และง่ายไหม
ง่าย
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูว่าผมเนี่ยจะทำ boardslide ได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ
ไปเลยวู้อ่ะพร้อมยัง
พร้อมละ
มา take หนึ่งเดี๋ยวก่อน ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยฮะ
เออ
พอไหมป้องกัน
ใจหายแวบ
โอเคมา ลองดู ไป
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ได้ไม่มีปัญหามา
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ไหนเหล็กสูงประมาณไหนไหนเอาขามาวัดดิ ขามาวัดอ่ะสูงประมาณหน้าแข้งอ๋อค่อนข้างสูงนะครับถ้าคนที่ไม่ทำไม่เป็นจริงๆปอสตอรี่ก็ทำไม่เป็น <laughs> แต่อยากฝึกอะ
ใช่
อยากลองอยากลองถ้าไม่ลองก็ทำไม่ได้ฮะไหลมาเบาไปปะไหลมาเบาไปเพราะว่า
เบาไปเหรอ
โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ
ไกลไปไกลไปหัวร้อน
ฮะ
หัวร้อน
หัวร้อน
แดดร้อนด้วยแหละ
ค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกเกือบเกือบ เออ นั่นแหละ <laughs> ถีบใคร
ไม่ดีดไข่มันดีดหน้าแข้ง
อ๋อโอเคโอเค
ทุกคนครับสุดท้ายก็ เป็นเหมือนที่ผมคิดจริงๆนะครับมันทำไม่ได้ <laughs> ตอนเนี้ยมันเหนื่อยมากผมทำหลายรอบมากก็มันต้องนั่งพักครับทุกคน
ยังไงก็ต้องพยายามต่อไป
แล้วก็ ฮะ
ยังไงเราต้องพยายามต่อไป
ใช่แล้วก็แดดมันร้อนด้วยมันเลยเหนื่อยเร็ว
คลิปนี้เราทำเพื่อทุกคนใช่ไหม
ใช่
ทำเพื่อคนดู
ทำเพื่อคนดู
<laughs>
ดูเหงื่อผมเลย
เดี๋ยวพักผ่อนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวค่อยทำใหม่
ได้อยู่แต่ว่ามันช้าไป
ต้องแรงกว่านี้หน่อย
อืม
เกือบเกือบเกือบ จ่อ โอ้ย
บอกแล้ว ว่าทำได้เมื่อวานทำอย่างนี้แหละ
หมอหมอหมอ
ทุกคนครับเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเกือบทำได้นะครับแต่
เกือบทำได้ต้องฝึกอีกเยอะ
อืมใช่
ฝึกต้องฝึกเพิ่มต้องฝึกเพิ่มอันนี้ไม่เป็นไรถือว่าครั้งสองครั้งแรกเรา คนเรามันต้องมีครั้งแรกเสมอ
เรา ใช่ คนคนที่เก่งๆอ่ะแม่ทำวันเดียวแล้วสำเร็จ
ใช่ใช่เราต้องฝึกเรื่อยๆมันขยันฝึกฝนมัน
ใช่
<coughs> มันขยันฝึกฝน แล้วเราก็ทำได้
ใช่
นะครับโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็ทำได้เองครับ
อ่าแล้วเราก็ปิดคลิปนี้กันเลยดีกว่า ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดใช้กดกดกดไลค์ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ
แล้วสำหรับวันนี้ผม porr Story and my daddy ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย